สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำกล่องสุ่มลาบูบูนะ เป็นกล่องสุ่มนะครับ ชุดนี้นะ มาเป็นแบบของเล่นแผงก็ซื้อมาทั้งแผงไปเลย ก็ดูซิว่ามันจะสุ่มอะไรได้บ้างนะ มากล่องแรกก่อนเลย พวงกุญแจตัวเขียว ฮะนี่เราจะต้องไป ใส่เองเหรือเนี่ยนี่ไงต้องไปเจาะรูใส่เองนะครับ ชุดนี้ มากล่องที่สองกันบ้าง เสียงเหมือนกันเลย หรือว่าเป็นพวงกุญแจนะเนี่ยอ้าวใช่พวงกุญแจเหมือนกัน เอ๊ะหรือว่าชุดนี้เป็นพวงกุญแจอ้าวตัวนี้มันไม่มีไอจุกนั่นมา โหนี่เราต้องง้างกระบอกง้าง เหล็กเองนั่นเนี่ยใส่เองอ่ะ โอ้ ผมว่าน่าจะมีแต่พวงกุญแจนะ นี่ไง ตัวนี้ก็ใช่ อ้าวทำไมตัวนี้มีมาให้ทำไม ไอตัวเมื่อกี้ทำไมถึงไม่มีนะ เหมือนกันนะครับตุ๊กตาเหมือนกันเลยเป็นตุ๊กตายาง เหมือนกันหมดต่างกันแค่สีเอง ตัวนี้สีน้ำตาลไม่ใช่อีกรูปหนึ่งโอ้ตัวนี้เป็นรูปใส่สูท นี่ปกติแล้วมันจะต้องมีแบบ คือแบบตะขอเหล็กให้สอดด้วยนะ แต่ไอตัวที่สองดันไม่มีมาให้ ทางไหนนี่โอ้ทางนี้ทางนี้ โอ้สีชมพู รู้สึกว่าจะมีอยู่สองแบบนะ โหตัวนี้ดูท่าจะเปื้อนง่ายสุดเลย มีอีกตัวหนึ่งนี่ไง เป็นตัวใส่หมวกครับ รู้สึกว่าตรงขานี่เขายังตัดไม่หมดนะเนี่ยนี่ไง โอ้ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะมีอยู่แบบเดียวซะอีก มีหลายแบบอยู่นะ ยังไงมีอีกแบบหนึ่ง แบบตัวที่ว่ามันใส่ชุดน่ะ น่า ก็เห็นอยู่สี่แบบแล้วนะ เห็นอยู่สี่แบบแล้วโอ้เสียงเด็กร้องดังมาก แบบที่ห้ามาแล้วนี่ไง แต่พวงกุญแจก็เหมือนกันนะครับ ครับทุกแบบเป็นตุ๊กตายางหมดเลย เดี๋ยวอีกกี่กล่องอีก4กล่อง เดี๋ยวแกะออกมาดูได้ให้หมดเลยว่ามีอยู่กี่แบบโอ้ แบบฟักทองครับ แบบฮาโลวีนสีมันเปื้อนมาทางนี้ด้วยนี่ไง ก็อย่างว่านะของราคาถูกมันก็เลยแบบว่าทำมา มันไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวแกะออกให้หมดไปเลยดีกว่า ไหนดูสิ ตัวนี้จะเหมือนกับตัวนี้เลยสีชมพูครับเหมือนกันเดะ เปลี่ยนเป็นแค่สีน้ำตาลกับใส่ชุดสีน้ำเงินนะ เดี๋ยว ปิดถุงนิดนึง ได้ ตัวนี้จะเหมือนกับตัวนี้เลยเป๊ะครับ สีชมพูเสียงอะไรโอ้สเตปเปิล มาดูกล่องสุดท้ายกันบ้าง อันนี้ก็ กล่องสุดท้ายแล้ว เราไปหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะ ตัวนี้เป็นแบบตัวนี้เลยครับ สีเดียวกันแบบเดียวกันเลย ก็มีประมาณอยู่ 5-6 แบบนะที่ผมเห็น ก็ไปหาเดินดูตามร้านค้านะครับ ร้านขายของชำตามหน้าโรงเรียนนะเป็นกล่องสุ่มอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันก็มาเป็นได้แค่แบบพวงกุญแจเท่านั้นเองนะชุดนี้ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ